สวัสดีครับ วันนี้ผมธรรมชาติฟาร์มนะครับ จะพาไปดู ลูกวัวที่เกิดจากแม่วัวนมครับ เป็นการผสมเทียมครับ ลูกออกมาสวยมากเลยครับตัวนี้ ตอนนี้น้องอายุได้หกเดือนแล้วครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
นี่หน่อยแล้ว
มางี้ลูกมา นี่
มันชื่ออะไรอ่ะ
อย่างนี้เหรอ
อืม
ชื่อคูณ
อืม อันนั้นแม่เขาเป็น
เป็นนนมัวนม
วัวนม
จ้ะ มัวตะไหมอะ
อืม
บุญท่า
แต่ผสมเทียมเอา
จ้ะ
น้ำเชื้อของอะไรรู้ป่ะเนี่ย อันเนี้ย
หมออะไรมาผสมมาทีนึง หมอโรดเหรอที่หมออะไรวะ
อืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
หมอโรด มันไม่ใช่ งัวฟาร์มอะมันเป็นงัวหลวงอะ
อ๋อ สีสวยเลยเนาะ
อ่า
แดงแป๊ดเลยอ่ะ
ใครเห็นก็ชอบ
<laughs> แล้วเนื้อหนังมันเข้าท่าดีด้วย
ที่หมอโรดมั้งที่มาผสมที่หลังนี่มั้ง หมอโรดปะใช่ไหม มันจะนะ
ผสมไปกี่รอบอะติดอ่ะ
โอ้ห้ามั้ง
เนี่ยเนาะ
ถึงได้เนี่ยจน
อืม
หมอบอก ถ้าได้ก่อนถึงจะเอาตังค์ของมันเลย
อืม
อีตัวนี้เนี่ยเนี่ย
นั่นนะ
ที่หลายรอบอะ
แล้วนั่นก็ท้องอยู่
ยังไม่เห็น
ติดยัง
เป็นนั่นเลยนะ
เนี่ยจะเล่นกับแพะ
เล่นไปอ่ะ
อืม
โอ้ออกได้ที่ไหนแล้วเนี่ยขับแพะลืม
<laughs>
วิ่งฝูง พังเลยอ่ะ
สวยสวยสวย
นั่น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 
อยากจะเล่นด้วย
อ่า ไปดูกล้องเลยเห็นไหมนั่นน่ะ
ใบ ใบพูใบพู
เห็นไหม อยากเข้ากล้องเห็นไหมน่ะดูที่น่ะนั่นนั่นนั่นแหละ
อืม
อ้าวนั่น
<laughs> อยากจะเล่นนะกำลังเล่นนะ
จะเล่น
แต่เล่นเจ็บไง
ตอบเลย
ไม่รู้ว่าแรงเรามีน้อยอ่ะ
โอ้ ตัวนั้นไม่ได้อะตัวนั้น
อืม
เล่นแรง
อันนี้เป็นแม่เขานะครับ เป็นวัวนม
เอาไปเยอะแล้วโอ้กินเตื้อแล้วโอ้
อืม ให้กินทั้งวันอ่ะ
ทั้งวันกลางคืนก็กิน
อืม
กินจะใส่ให้ กินเลือกจะตายนะ เหมือนงัวคนอื่นเขาที่ไหนน่ะ
<laughs> เอาแต่ โขนกัดทิ้งอะเนาะ
ก็ดูที่น่ะมันกินเลือกอ่ะ
อืม
งัวคนอื่นเขากินนี่เขากินเกลี้ยง เนี่ยเนี่ยกินเลือกทำไมอะลูกน่ะ กว่าจะได้มาเนี่ยเหนื่อยนะบอกให้
อืม
สาวแม่กินเลือก
อืม
แม่มันยังตัวเลือกดูที่น่ะขนาดเขียวๆนั่นน่ะ
ครับ
ไม่ค่อยจะกิน มานี่มาหาแม่มา มา หาแม่เร็ว
แล้วมา
จานมาหาแม่มา มา
แล้วข้างในอะครับ พ่อพันธุ์เหรอ
จ้าพอพัน แม่
พี่ตีเอามาจากไหนอะ
ฮะ
เอามาจากไหนอะ
มาจากวังทอง
อ๋อของ
ของชื่อนิมหรือชื่ออะไรนิมเหรอ
ครับครับ
น้อง พีตมิตรอ่ะ
อ๋อ
พีตมิตร ปีของพีตมิตรเขา
อืม
งัวเขาก็ทั้งฝูงไอ้แพะน่ะอยู่นอกก่อนน่ะ ตัวหวงเขาเลยนะตัวเนี้ย
อืม
ร้องทำไมแล้วลูก จะกินนม
ทำคอกใหม่เขาท่าเลยอะ เออ
เงยขึ้นมามานี่นี่นี่ โอ้ยนี่โดดข้ามไปโน่นโน่นนะ
เดอะ
เนี่ย
อืม
แก่นเนี่ย ไปเลย
อืม
นะ ไป มันค่อยแต่จะกวนมันเนี่ย
ใช่
เขายังเลี้ยงหมูเยอะเปล่าไม่รู้ตานั่นน่ะ
ครับต้องเข้าไปดู
อืม ไงจะงัวตะลัดน่ะ
เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อ
นวล นวลจอจอเนี่ย
เอาเลือด เอาบาร์มันใส่
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มันก็บาร์มันแหละแต่
ฮะ
ใช่แต่ แต่เป็นน้ำเชื้อวัวหลวงไง ใช่ไหม
น้ำเชื้อที่ สมัยมันผสมมันไม่ติดสักทีก็เลยเขาให้หมอโลดน่ะมั้งมาเนี่ย ถึงติดอะตัวเนี้ย เป็นน้ำเชื้อวัวหลวงแล้วเนี่ย
ครับแต่ก็สวยไม่ขี้เหร่หรอกเนี่ย
แต่แดงดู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 ทำ
อืม
แล้วขึ้นหลังกู ทำไม ไม่อิ่ม
แต่วัวนมมันดีตรงมันให้ มันให้นมดีเนาะมันก็กินอิ่มไง โตไว
นมเยอะ
อืมนมเยอะ
แม่นมเยอะโอ้โหตัวใหญ่นั่นก็
ไม่
สูงกว่าแม่มันเยอะเลยอ่ะ
ใช่
มันสวยใหญ่ไอ้นั่นแต่ร้ายไอ้นั่นนะโหจับไม่ได้อ่ะ
เออจำไม่ได้มันเล่นแรงกันเนาะเพราะนำมาตอนนั้นโอ้โหมันตัวอย่างใหญ่เลย
ไม่ได้อ่ะ ไปใครมาเนี่ยโหพูดฟัดใส่เขาอะ
ใช่ มันไม่รู้ว่ามันอยากจะเล่นนะ มาเร็วมา
กินนม
กินนมเลยรุ่นกำลังกินนมเลย
โอ้โหกินนมทั้งนั้นเลยเนี่ยอยู่ในเนี่ยเนี่ย
ครับ
จะโตเป็นสาวเลยนุ่นยังไม่ลืมขวดนมเลยนะ เนี่ยอยู่ในเนี่ยกินนมทุกตัวเลยเนี่ย นมหลังวันต้องวันก็หมดแล้วนะนั่นนั่น
ถ้าไปปล่อยให้มันกินนมแม่นี่โห
กินนมแม่ก็ทั้งเห็นหน้าน้องอ่ะ
ใช่ใช่
กิน
จนน้องมันดูดจนแบบน้องมันไม่ได้สารอาหารอะ
ใช่ จน จนน้องเกิดแล้วเนี่ยถึงจะทิ้งนมได้เนี่ย
ใช่ แต่เลี้ยงอย่างนี้มันจะดี
โอ้โห
แต่เปลืองตังค์เราแต่
มีเยอะของเขาสิ
แต่แม่มันไม่โทรมไงเนาะ
นี่นี่ก็ของเขาเนี่ยเกิดตัวเมียน่ะก็นั่นตัวผู้งั้นน่ะหลังเขาทั้งนั้นน่ะเนี่ย
อืม
นู่นก็ใช่นะ
ของผมก็มีมันโหกินจนแบบแม่โทรมเลยอะ ไม่ได้จับยานมอะ
นี่นี่เนี่ยเนี่ยแฝดออกตายเนี่ย แม่ไม่มีนมอ่ะ
ครับ
ภูมิต้านทานไม่ไม่ดีเลยแต่เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยแย่ป่วยแย่มาเรื่อยเรื่อยเนี่ย
อืม ถ้าไม่ได้กินนมแม่เป็นอย่างนั้นนะเนาะ
ไม่ได้กินนมแม่ไม่ไม่ดีอ่ะตัวนี้ก็กินแต่แม่มาป่วยเลยเขา
ไม่ดีอะ
เขาก็เอาแม่มันไปเลยเนี่ย
แกนเลยนะถ้าไม่ได้กินนมแม่อะ
แต่ ก็ดูที่น่ะ
อืม
แต่ไอ้นู่น
นะ
แต่ไอ้ตัวโน้น กินนมวัวแดงหมดไปหลายลังเลยนะตัวริมมันน่ะ
นมโรงเรียนเนี่ยไปขอเขา
นมโรงเรียนไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้
เหรอ
ตัวเนี้ยแกนเกิดก่อน ตัวโน้นอีกนะ
อืม ตัว
เกิดก่อนเขาหมดเลยตัวนั้นนะตัวหูดำนะเกิดก่อนไอ้นี่มันได้ตั้งสิบ สิบสี่โลแล้วมั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้เดือนกว่าเองเนี่ย
ตัวขาวอะนะ
เนี่ยน่ะตัวโน้นนะ
อืม
ของเขานั่นนะ อีกตัวนี้นะหมดนมไปก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะนี่
สวยเนี่ยตัวเนี้ย
อืม
เนี่ย
ก็พ่อมันนะพ่อมันตัวนั้นนะ
อืม
ว่าจะเอาไว้ทำพ่อพันธุ์นะมะ
ครับ
มานี่จะไปดื้อทำไมนะ ชอบวิ่งบนเรือลุ่ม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 น่ะ มานี่เดี๋ยวลื่น อุ้มไม่ไหวแล้วเนี่ย
อุ้มไม่ไหวแล้ว แข้งขาใหญ่ดิ
เห็นกิโลวิ่งโดดขึ้นใส่ช่างเลยเนี่ย
<laughs>
ขึ้นเองเลยนะไม่ต้องอุ้มเลยเนี่ย สีห้ากล่องห้ากล่องนั่นน่ะ ใหม่ลูกสาวเนี่ย
แป๊บเดียวมัน ลังเนาะ
ปุ๊บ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 
อืม
สองวันน่ะหมดแล้วอ่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ย
ลังก็ต้องแพง
สี่ร้อยนี่ ซื้อ ซื้อตามนี้สี่ร้อยซื้อของเป็ดนั่นสามร้อยสามร้อยเจ็ดสิบ
อืม
หมดกันให้เขาไปซื้อจะได้เปล่ายังไม่รู้
<laughs>
เห็นเงินไม่ได้เลย
ราคาก็ไม่น่าซื้อให้กินเลยเนาะ
อืม
ราคาถูกจังเลยช่วงเนี้ย
อืม ก็ต้องเลี้ยงอ่ะ
ใช่ก็ต้องเลี้ยง
ที่บ้านเลี้ยงเยอะไหมล่ะ
ตอนนี้ทั้งแม่ทั้งลูกมันก็หกสิบตัวครับ
อืม หาผักบุ้งให้กิน
อืม
ชอบผักบุ้งนะ
แล้วพี่ตีอยู่นู่นใช่ไหม
ไปเลี้ยงแพะยังไม่มาเลยมั้งเนี่ย
เฝ้าแพะ อืมเห็นแพะอยู่ตรงนู้นอะ
ฮะ
เห็นแพะอยู่ตรงนู้นอะ
แพะอยู่โน่นสูงนี่เนี่ยเนี่ย
มีกี่ฝูงอะ
หนูตีไปเลี้ยงอยู่ทั้งป่าช้าหนูซะมั้งทั้งป้าโรงเรียน
อ๋ออันนี้แล้วฝูงนี้ของใครอะ
ทีนี้เนี่ยที่นี่เนี่ย
ของป้า
เพราะว่า ของที่บ้านมั่งแล้วก็ของที่ของที่สมิธด้วยเนี่ย
อ๋อมารวมกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เขามาเอาไปยี่สิบแล้วเหลืออยู่ เนี่ยตก เจ็ดสิบแปดสิบก็มั่งอยู่นั่น
แล้วใครเลี้ยง
ลวด
อ๋อลวด
<laughs> แบตมันเลี้ยงอย่างนี้
อ๋อมันอยู่เหรอ
ก็
ที่บ้านไม่เอาไม่อยู่อะดิ
เอาไฟช็อตอะ สองวันแล้วน่ะเขาฉีดยาที่ไปนอกไม่ได้อ่ะ
อืม
ทางที่จะเอาแพะไปออกไปนอกนู่นเขาฉีดยากันเมื่อวานนี้
ครับ
ยาฆ่าแมลง
เดี๋ยวไปดูพ่อพันธุ์หน่อยมัน
ได้ อ่อนจะตายไอ้ตัวเนี้ย
<laughs> ผมว่าจะเปลี่ยนอยู่ที่บ้าน
ชอบอ่อน ของเขาโอ้จะตายเนี่ยเขาซื้อมาตั้ง สองหมื่นนะมึงเล็กๆนะ
ผมก็
แพะแพะรุ่นๆนะเขาบอกว่าสองหมื่นนะ
เอาหมาตัวนึงแต่ไม่รอด
อืม
เลี้ยงได้อายุได้แปดเดือนเลือดร้อยเหมือนกันเสียดาย
โอ้ไม่ทนแดดหรอก
ก็จะเอามาทำพันธุ์ซะหน่อยเอาไหม
ไม่ทนแดดนะ
อืม
ไม่ชอบแดด ชอบอยู่กับบ้านเขา เลี้ยงลงเรือนไม่ได้เอาออกแดดนะ
ใช่เขาเลี้ยงโรงเรือนเหมือนกันตอนเอามา แล้วมานี่หน่อยแล้ว